อุ้ยสวัสดีครับทุกคนแป๊บนึงนะทุกคนพอดีมันมีบั๊กนะทุกคน เออมันมีบั๊กนะทุกคน มันจะมีตัวหนึ่งนะทุกคนทุกคนน่าจะเห็นตัวที่แบบ มันมาอันนี้นะอ่าผมจะมาสอนนำบั๊กอันนี้นะครับทุกคนผมก็เคยใช้นะ อันเนี้ยอ่าทุกคนดูนะ อ่ะ อ่ะ อันนี้ผมต้องเปิดโหมดหน้าจอเห็นหน้าจอที่ผมสัมผัสนะทุกคน อ่านี่ทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ยทุกคนเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าผมไม่ได้แตะเลยนะฮะผมไม่ได้แตะตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมให้ตัวหนึ่ง คือผมใช้สองตัวนะทุกคนเอาง่ายๆคือใช้สองตัวนะ ตัวหลักก็คือสีดำนะทุกคนตัวหลักคือสีดำอีกตัวนึงก็คือตัวที่วิ่งวิ่งแซงไปนั่นแหละเออ เออไอโบแดงอ่ะอุ้ย อุ้ยยี่สิบกว่าวิเลย อันนี้อันนี้คือผมแตะสองเครื่องนะทุกคนแตะสองเครื่องอันนี้เนี่ยเออแตะสองเครื่องอันนี้อ่ะเนี่ย ที่ผูกโบแดงเนี่ยไอ้เนี่ยโบแดงหัวขาวเนี่ย คือตังศูนย์บาทเพิ่งสมัครมาใหม่เมื่อกี้ <laughs> หูยเกิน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 อู้พี่บ่าวนอน ทุกคนถ้าใครอยากเป็นหน่วยฟันครับผมแนะนำนะครับก็คือพยายามเข้าวงให้หนักใช่แบบคือแบบพยายามเข้าวงคนสุดท้ายนะทุกคน ร้อนหนึ่งเอาทุกคนมันบอกผมคิวไททันหนึ่งตัว หรอกฮะ เดี๋ยวทุกคนมันแหลกนะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะทุกคน เนี่ยทุกคนสามารถรู้ตรงที่ผมผมจะไปตำแหน่งได้เลยนะทุกคนเพราะว่าเพราะว่าการที่ผมจะสอนทำบั๊กในแบบนี้คือ คือดูเดี๋ยวทุกคนหาว่าแบบผมอันนี้ครับน้องโอเค เดี๋ยวผมให้เอาตัวนี้เอ้าเฮ้ยเชี่ย เชี่ยแล้วนี้หาตาย ก็จากไปเธอได้คิดถึงอยู่แต่เขา อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยเอาตามมาทุกคน อุ้ยชิปแล้ว
ไอ yo what's up ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมจุมันจิ
นะทุกคน
แล้วก็อยู่กับนักฆ่ากรรไกรซีซั่นสามเป็นเรื่องราวของพระเอกนะครับสูญเสียความ
อุ้ยทุกคน ดีเดียวนะ เอาทุกคน มันไม่ใช่และทุกคนเดี๋ยวมันไม่ใช่นะ อันนี้มันบั๊กกันเนี่ย นี่มันบั๊กแบบที่ไม่มีใครอยากจะได้เลยนะ โอ้ยมันน่าจะกดออกได้นั่นน่ะทุกคน อุ้ย มันแบบ แบบกะจะมาอัดคลิปดีๆแม่ง จ่ายนี้แกน่ะนั่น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  โอ้เกินเกินเกิน no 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 กด pop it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  นะทุกคนจ้ะ ทุกคนเราใช้ตัวสำรองของเรา เราเนี่ย คือเราต้องใช้ตัวสำรองของเราเนี่ย เป็นฝีมือสำรองของเราเช่นกันนะ อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนไอ้ที่ผมไม่เห็นแตะหน้าจอ ไม่เห็นผมแตะหน้าจอนี่คือ อันนี้เป็นบังคับตัวตัวรองนะจ๊ะ ตัวรองยังเห็นเลยเนี่ย เปิดมุมมองคนที่หนึ่ง Oh my goodness Oh my gosh Oh my um โอเคทุกคน แต่เราต้องมาเล่นนอกรอบก่อนนะทุกคน อย่างฮาเอาเอาเอาตัวสำรองมาเล่นนอกรอบอะอย่างฮา อุ๊ยเมาเมาหรือเปล่าน้อง เมาหรือเปล่าน้องโอ้เกินเมาเมาเมามันเมาเนี่ย เฮ้ยทุกคนมันเมาแล้วนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอวางแผนที่จะไปซื้อชุดอะไรกันนะ หนึ่งระหว่างรอนะระหว่างรอตัวนั้นนะ ระหว่างรอตัวที่ทุกคนเห็นหน้าจอนั่นแหละโอเค เราดูก่อนนะทุกคนอืม ชุดที่เหมาะกับตัวละครของผมเนี่ย คือชุดเอิ่มก็ชุดรีวายอะไร <coughs> ชุดรีวาย ชุดรีวายอันเดิมที่ผมเคยชอบอะ เคยชอบใช้นะทุกคนเออมันชอบใช้ดี มันเต้อะ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย วิระวังทุกคนเดี๋ยวเราต้อง โอเคตอนนี้ต้องขอลาตัวก่อนไปนะทุกคน